ครับก็ นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เรามีการ permanent นะครับหรือดัดนะครับ แล้วเราก็มาฟักไฮไลท์ นะครับ จบงานเสร็จแล้วเราก็มา เซตนะครับหรือไดหรือตกแต่งในลักษณะของทรง ในกึ่งของทวิกกี้นะครับ Hair Free Style นะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคเอาการทำงาน เอารูปแบบนะครับของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของทวิกกี้ Hair Free Style นะครับ จาก point แรกจุดแรกนะครับที่ออส cut หรือการตัดในโซนของซอยเปิดหูนะครับ สร้างกรอบลายชายแนวหรือศีระโครงสร้างนะครับสีละหรือลักษณะของสีหัวก็ออกมาได้ทุย เสร็จแล้วเรามาเก็บต่อในโซนของหลังหูไล่กรอบลายชายแนวหรือการโค้งมน นะครับหรืองานเชื่อมต่อนะครับ การทำงานหรือการพลาดหรือการเอาเทคนิคของงาน cut หรืองานตัดในแนวกึ่งของ Twiggy Hair Free Style เราสามารถที่จะ apply หรือดัดแปลง อย่างเช่นเคสนี้นะครับเขามีการเขาเรียกว่า change color นะหรืองานทำสีนะครับหรือเป็นลักษณะของงานฟักไฮไลท์หรืองาน permanent หรืองานดัดนะครับที่มีการผสมผสานอยู่ในทรงเดียวของ Twiggy Hair Free Style นะครับการนำพาหรือการเอาเทคนิคต่างๆนะครับมา mix หรือมาผสมผสานหรือการทำงานให้รูปแบบหรือทรงออกมา ลักษณะของงานเด่น ความหมายของออสนะครับ color นะครับเป็นกึ่งลักษณะของ red brown ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับหรือเป็นน้ำตาลออกแดงนิดนึง ส่วนนะครับไฮไลท์ก็จะเป็น golden หรือเป็นลักษณะกึ่งของทองนะครับ ส่วนงาน permanent นะครับคืองานดัดในลักษณะกึ่งของ soft milk หรือเป็นลักษณะของ soft pearl ความหมายก็คืองานดัดในกึ่งของธรรมชาติ เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือเส้นผมออกมาได้ผิวหวานนะครับ เป็นความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคนะครับที่ออสนะครับและทีมงาน เค ที โอ by Academy มาเผยแพร่นะครับ หรือมาแชร์ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี สุดท้ายจะเห็นนะครับขอบลายชายแนวหรือศีรษะ โครงสร้างนะครับหรือลักษณะของหัวข้อออกมาได้ทุย การทำงานหรือการพลาดหรือเอาแนวแตกต่างนะครับ ที่เรามาลักษณะของการดีไซน์ดีกว่านะครับนะจากขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวาออสขยับมาในโซนปีกของซีกด้านซ้ายคอยลายเกณฑ์นะครับหรือตัว pattern หรือตัวสร้างกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่างออสใช้กรรไกรดิวนะครับหรือเจาะหรือการแซกหรือกึ่งลักษณะของปลายผม ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของทรงจะออกมาลักษณะของงานโดดเด่นนะครับ หรือการลักษณะดีไซน์ออกมา เสร็จแล้วออสมาใช้กรรไกรนะครับ trim หรือเล็มหรือติดเก็บในลักษณะของจร ความหมายก็คือการที่เราสร้างกรอบลายชายแนวจากจรที่เราคัดนะครับ ในส่วนของซีกด้านซ้าย เราใช้กรรไกรดิวเจาะหรือลักษณะของการแซกหรือการไล่โค้งมนตามจรนะครับ ส่วนขอบลายชายแนวในลักษณะโซนของซีกด้านหลัง เราเชื่อมต่อกันออกมาให้ได้สวยงาม ส่วนขอบของด้านหน้าคืองานคัด หรือเราตัดนะครับในกึ่งของผมม้า เราโค้งมนเข้าหาจร เป็นการทำงานหรือเป็นเอาเทคนิคนะครับ เป็นการเอาความรู้ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วออสมาพลิกมือ หรือมาสะบัดคัด หรือมาปัดลายชายแนวในโซนของโหนกผม หรือกึ่งกลางของศีรษะ หรือลักษณะของ crown area รูปมงกุฎรูป heart หรือโซนของ center จากขอบลายชายแนวของกึ่งกลาง จากงานโค้งมนในโซนของปีกด้านข้าง ตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลัง อันนี้ก็คืองานเชื่อมต่อหรืองานโค้งมนตามโครงสร้างสีละลายแนว จากปลายลายแนวที่เราคัดหรือการตัดใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรืองานแซกของปลายผม เราต้องให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของเส้นผมเขาออกมาในกึ่งของงานผิวนะครับ หรือลักษณะของกึ่งของธรรมชาติ การตัดนะครับ หรือการดีไซน์ หรือการออกแบบในแนวของทวิกกี้ Hair Freestyle สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือ หนึ่ง ให้ดูศีรษะทุย สอง นะครับเขาให้จัดเซตหรือดูแลทรงเองได้ สาม นะครับ การคัดหรือการตัดแล้วให้มีเนื้อผมที่หนา สี่ นะครับ การตัดหรือการดีไซน์หรือให้เป็นลุคหรือเป็นเทรนนะครับ หรือเป็นสไตล์ในสมัยใหม่นะครับอันนี้ออสจัดให้นะครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ ก็กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป เสร็จแล้วออสมาเช็คหรือมาเก็บลักษณะของทรง ความหมายก็คือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลัง เราเช็คเราเดินกรรไกรเพื่อไล่ปลายลายชายแนว ให้ทรงเขาออกมาได้ผิวนะครับ หรือลักษณะกึ่งของธรรมชาติ การดีไซน์หรือการออกแบบนะครับ หรือการนะครับออกแนวทางของทรงที่เป็นฟรีสไตล์เนี่ยทุกรูปแบบครับครับปลายลายชายแนวของทรงต้องออกมาได้ผิวหวะนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับ ขอบลายชายแนวในส่วนของทิศด้านซ้ายออสพลิกมือนะครับ หรือลักษณะของการใช้ปลายกรรไกรแซกหรือการดิวหรือการเจาะหรือการสะบัดคัด เพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้ออกมาลักษณะของงานเด่น เป็นความรู้นะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิต ดิสพักดีนะครับ หรือ เค ที โอ Bar Academy นะครับ มีการแพน สี่ ช่องทาง TikTok เพียงท่าน add นะครับ A คมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกคืองาน cut สองนะครับคืองาน permanent สามก็คืองานทำไฮไลท์การดีไซน์หรือการออกแบบท่านก็สามารถที่จะ mix หรือไปผสมผสานการทำงานได้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามานะครับก็เพียงท่าน add A กลมครับ S O M J I T นะครับออสมจิต หรือออส TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับ แต่ละวันนะครับออสเอางานเอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่ออสประสบความสำเร็จ ความหมายก็คือออสเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรี หรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทยนะครับ เป็นตัวแทนไปแข่งที่โวโรนาที่อิตาลีออสนำพานะครับเอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์หรืองานแขนงในกึ่งของเสริมสวย หรือแนวของกึ่งของซาลอน มาเผยแพร่มาแชร์ ให้เพื่อนให้น้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook Live Everyday และอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเพียงท่านแอดมินหรือแท็กเข้ามานะครับทางช่อง Facebook Live Everyday ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีเช่นกัน สุดท้ายออสยังมีทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้ อาจจะเป็น bridal makeup ก็คือแต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานเคมีคืองาน change color งาน permanent นะครับ งานไฮไลท์ตลอดจนถึงงาน rebonding กึ่งของ straight หรือเป็นแนวของดัดดิจิตอลดัดปลายนะครับ ยืดโคน เป็นการทำงานดีกว่านะครับที่ออสและทีมงาน เค ที โอ by Academy เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอารูปลักษณ์นะครับ หรือการเรียนรู้ในแขนงนะครับ มาแผนหรือมาแชร์ สุดท้ายออสมีน้องใหม่นะครับ มาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้อง แขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา present หรือ content งานกันได้ตรงช่องเรียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเชื่อนะครับ หลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว นึกว่าเรามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือมาแบ่งให้น้องๆนะครับ ที่เขารอนะครับ หรือลักษณะของการเรียนรู้ในแขนงของสายวิชา เสร็จแล้วออสมาเช็คหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คือขอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรง เราต้องการให้เขาลักษณะของการเป็นกึ่งของ finger นะครับ หรือเป็น finger dry นะครับ ก็ความหมายก็คือการที่จบงานเราสามารถที่จะใช้มือเซตหรือจัดทรงเองได้ อันนี้เป็นกึ่งของธรรมชาตินะครับ หรือเป็นการทำงานในรูปแบบของ เค ที โอ เค ที โอ Bar Academy ที่อ๊อดเอาแนวทางของงาน passion นะครับ สวยนะครับหรูเก๋เท่นะครับในสาย เค ที โอ by Academy ความรู้ที่เราแบ่งปัน ความรู้ที่เราแชร์ หรือความรู้ที่เราให้กันซึ่งกันและกัน สุดท้ายนะครับอ๊อดมาเก็บในลักษณะของชายผม ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผม เราต้องการให้เขา smooth นะครับ หรือลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะของงานผิวหวานนะครับ จุดหลักนะครับก็คือเราต้องการในศีรษะโครงสร้างนะครับ หรือศีระหรือลายแนวหรือศีรษะเขาทุย สอง ก็คือให้ลักษณะของงานเซตหรือจัดทรง สาม นะครับ ที่เราสามารถที่จะใช้ฟิน finger หรือใช้นิ้วมือสางหรือเซตทรงออกมาได้ได้นะครับ สุดท้ายเรามาดูเทคนิคของงาน blow blow ในที่นี้ความหมายก็คืองาน blow งานไดร์งานเป่าเซตหรืองานจัดทรงนะครับในแนวของฟรีสไตล์ วันนี้เราและทีมงานตลอดจนสี่สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเลียวท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ฟรี แล้วก็อย่าลืมนะครับ หลายท่านเข้ามาแล้ว อยากจะศึกษาอีก อยากจะเรียนรู้อีกพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถ